ค่ะขยับตามหมายเลขของเราเพราะว่าเดี๋ยวกรรมการจะงงค่ะลูก เนื่องจากว่าความสวยนะคะ เราเดินสวนกันนะคะ โอเคค่ะ ขยับขึ้นมาตรงกลางของเวทีเลยลูก โอเคนะคะ เชิญค่ะหมายเลขต่อไปค่ะ6 7มาพร้อมๆกัน เพลงที่เปิดต่อไปนี้ นางนพมาศทั้ง 8 หมายเลขนี้ไม่ทราบเลยนะคะ ก็จะเป็นการแสดงความสามารถแบบแก้ปัญหาบนเวทีเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วยิ้มหน่อยค่ะลูก มาต่อมาค่ะ นั่น มาเลยค่ะรางวัลน้ำใจค่ะ
แบบรู้ตัวสายตาผู้บ่าวหมอลำ
ได้ได้ได้มาหยุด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 
ฤทธิ์วาปีครับเชิญด้านหน้าครับ
หมายเลข3นะคะ
หมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลข 4 นางสาววิจิตราเสียงอ่อนครับเชิญด้านหน้าครับ ลำดับต่อไป นางสาว ธัญจิรา เอสันเทียเชิญด้านหน้าครับ ลำดับต่อไป นางสาวสิริวัลสิงห์คอนเชิญด้านหน้าครับ และ รางวัลชมเชย ท่านสุดท้ายนางสาว ชวลักษณ์ปัทมาครับเชิญด้านหน้าครับ
ขอแสดงความยินดีทั้ง5หมายเลขนี้นะคะ ที่ได้รับรางวัลชมเชยค่ะ ซึ่งจะได้รับรางวัลเงินสดนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะคะขยับมาอีกนิดนึงค่ะลูกนะคะ ขอเชิญนางนพมาศช่วยขยับมานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เวทีตรงนี้นะคะ ได้ ฉะนั้นทั้ง3หมายเลขค่ะ ขออนุญาตเชิญด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะฟังประกาศผล 1 2 3 ค่ะเชิญค่ะ
เชิญด้านหน้าเลยนะครับ
เชิญทั้งสามหมายเลขค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ
เชิญเลย
ประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางนพมาศประจำปี 2565 ได้แก่ หมายเลข หมายเลข 2 ค่ะ นางสาวณัฐธิดา ศรีสอนนะคะ ได้รองชนะเลิศอันดับ 2 และสองหมายเลขเชิญเดินไปข้างหน้าค่ะ สองหมายเลขนี้ ขยับอีกนิดนึงนะคะ ตรงให้ไฟเห็นนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ตรงดอกไม้นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ หันหน้าเข้าหากันค่ะ สองสาวงาม จับมือแล้วก็กุมมือกัน ผู้ที่จะประกาศต่อไปนี้ คือผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ นางนพมาศประจำปี 2565 โดยท่านคณะกรรมการได้ตัดสินจากเกณฑ์นะคะ ที่ได้แจ้งไปแล้วเรียบร้อย ผู้ที่จะได้สวมสะพายรางวัล และถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินสดจะเป็นใคร ได้แก่ หมายเลข หมายเลข ใสละดนตรีนะ ขอดนตรีเนี่ยมันบ่ตื่นเต้นแหม เพราะว่าเราเข้าใจความรู้สึกของสาวงามนะคะ พร้อมแล้วนะคะ หมายเลข 6 ค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลนางนพมาศประจำปี 2565 ได้แก่ นางสาวภัทรสุดามณีวรรณ หมายเลข 6 ค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศก็คือหมายเลข 1 นะคะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านสราวุธ นามศรีลีค่ะ บนเวทีเพื่อมอบสายสะพายเงินสดและรางวัลให้กับ และในโอกาสนี้ใคร่ขอ
พี่นางก็ยังบ่ลอยกระทงเลย
ผู้ใดเป็นกรรมการ
ก็ยังบ่รู้
กรรมการกินกาแฟเมาค้างหรอกค่ะ ไม่รู้จะกินจะเป็นยังไงหรือเปล่า ปีหน้าประกวดกันเฮ้ยเยอะ
นะครับรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับท่าน นายกเทศมนตรีตำบลค้อวังนะครับ ท่านอาจารย์ป้องแก้ว ท่านนายกเทศมนตรีตำบลค้อวังนะครับได้กล่าวขอบคุณ ท่านประธานกล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนผู้ที่เข้าร่วมงาน ในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง
นะครับถือว่าเป็น กิจกรรมที่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้พี่น้องมีความสุขนะครับ เพราะวังเมืองน่าอยู่เมืองแห่งความสุขนะครับน้องๆทุกคน อยู่ที่นี่เป็น ลูกศิษย์ ท่านผอ.มนตรีทุกคนนะครับ ในอำเภอดูแล้วนะครับ น้องทุกคนกำลังเรียนหนังสืออยู่ นะครับมี
ครับขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านเป็นประธานเปิดและก็เป็นประธานนะครับยังไม่ปิดนะครับแต่ว่ากล่าวขอบคุณพี่น้อง นะครับแล้วก็ต่อจากนี้ไปนะครับให้ นางนพมาศ
ส่งความ
ทั้งหมดนะครับ ลงไป ยังใช่ไหมเอาเต้นก่อนใช่ไหม
มันสิส่ง
ฉลองเหรอเนาะ เรามาร่วมฉลองบนเวทีโดยขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะคะได้สร้างสีสันนะคะให้กับลูกๆนะคะบนเวทีนี้ค่ะ นะคะ
เอาที่เธอสบายใจ แล้วก็บั้งไฟแสน
ค่ะลูกๆร่วมสนุกนะคะเนื่องจากว่า ท่านผอ.สุชาติค่ะที่เล็งเห็นผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ยังคงน่ารักบนเวทีเสมอนะคะจะแก่ด้วยอายุก็ไม่เป็นไรค่ะใจยังคงอยู่จนถึงเกษียณตราบ ที่ได้รับความไว้วางใจจากท่านเรายังจะยกคู่กันนะคะ
ขอคู่กันขอคู่กัน
ขอคู่กัน นะคะไม่อย่างอ้าย อ๋อจับคู่กันจับมือไม่ได้ค่ะวันนี้ มีผู้ใหญ่มาดูแลอยู่ค่ะ พิธีกรหญิงมีผู้ใหญ่มาดูแลอยู่